บางกอกก็สิบกระซิบ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับก๊อฟแก๊ปนะคะและรายการบางกอกกระซิบ Gossip กระซิบวันนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปมีนัดสัมภาษณ์กับสามหนุ่มหล่อค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าแบบตัวตึงตัวหล่อตัว
แน่นมาก
นั่นก็คือคุณหลุยส์สกอตค่ะน้องยูโดนะคะแล้วก็คุณป๊อปถากุลนั่นเองค่ะเพราะว่าพวกเขานะคะมา
อ๋อ ใจหวิว
fitting ค่ะกับละครเรื่องโทษฐานที่รักเธอแต่ละคนนี้จะรับบทเป็นอะไรตามไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มเลย
ตามไปคุยกับหลุยส์สกอตนายนี้กันก่อนเลย
สวัสดีค่ะคุณหลุยส์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหลุยส์สกอตนะคะเรื่องนี้คุณหลุยส์รับบทเป็นใครคะ
เป็นมหาสมุทรครับ
เล่นเป็นแม่น้ำเหรอคะ
คนดีผมไม่ใช่ครับก็เป็นคนที่บ้าพลังนิดนึงไม่ได้เป็นคนดีอยากที่จะรับบทแบบนี้บ้างเพราะมันจะได้แตกต่างจากบทอื่นๆที่ผมเคยรับมา
อ่า
ก็ร้ายก็อันนี้คือร้ายก็ร้ายเลยเป็นคนที่มีอำนาจมีเงินมีทุกอย่างเป็นคนที่กดขี่ข่มเหงคนอื่นค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน
ตัวตึง
อันนี้คือ
แต่ว่า
ตัวเองแล้วเขามาเขียนเป็นบทประพันธ์
ไม่ไม่ใช่ครับผมไม่ไม่ใช่ครับผมเขาเขียนแล้วให้อยากให้ผมเล่นเพราะว่ามันแตกต่างมากอ่า
ระยะเวลาที่คุณหลุยเล่นมาเนี่ยก๊อฟแก๊ปติดตามแต่สวรรค์เบี่ยงอันนั้นยังเป็นหนุ่มแบบว่าขับรถมอเตอร์ไซค์แบบยังดูหนุ่มน้อยทุกวันนี้เป็นแบบยอดฝีมือเหมือนกันนะ
ขอบคุณครับพยายามที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าความจริงตัวบทเนี่ยมันก็จะคล้ายคลึงกันแต่ละเรื่องมันก็มีผู้ร้ายมีผู้มีคนดีมีเป็นพระเอกหรือว่าคนที่มีเหตุและผล character มันแบบนี้มันเป็นเป็นแพลตฟอร์มที่มีเกือบทุกเรื่อง
อ่า
แต่เราจะทำยังไงให้มันแตกต่างหรือว่าให้มันถ้ามันร้ายเนี่ยให้ร้ายแบบไม่ให้เหมือนคนอื่นแล้วก็ยังเป็นตัวของเราอยู่ด้วย
อ่า เรื่องนี้นะคะมันมีทั้งฉากบู๊ฉากแอคชั่นต่างๆตัวจริงนี่คือแบบว่าบู๊กับเขาไหมคะ
ตัวจริงไม่บู๊ครับมีแต่บู๊กับนุ่นเนี่ยแหละครับ
พักสักครู่แล้วช่วงหน้าเราจะพาไปคุยกับอีกสองนักแสดงหนุ่มยูโดและก็หนุ่มป๊อปถาเกินอ้าวติดตามช่วงต่อไปนะครับผม
บางกอกก็สิบกระซิบ บางกอกก็สิบกระซิบ
กลับมาพูดคุยกับอีกสองนักแสดงกันต่อละกับหนุ่มป๊อปถาเกินและก็หนุ่มยูโด
อ๋อ ใจหวิว
ในเรื่อง
ครับผม
โทษฐานที่รักเธอ
รักกันรักที่ <laughs> เอาใหม่
เรื่องไหน
เอาเรื่องต่อโทษฐานที่รักเธอครับ
เออคุณรับบทเป็นใครคะ
รับบทเป็นทานะฮะเป็นนักการเมืองแบบรุ่นใหม่นักหนุ่มแบบว่าไฟแรงอะไรเงี้ยอยากจะแบบเข้ามาเปลี่ยนแปลงประเทศ
โอ้ คิดว่าในเรื่องนี้มันแบบท้าทายของคุณแบบไหนบ้าง
ตึง
คือ
เคยเล่นมาหรือยัง
เรื่องเป็นนักการเมืองนี่ยังไม่เคยเลยนี่จะเป็นเรื่องแรกเป็นอะไรที่มันมันยากเพราะว่าต้องเป็นคนที่ดูฉลาดแล้วก็เป็นคนที่ต้องพูดแบบฉะฉานตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นคนจริงจังจริงใจอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ค่อนข้างท้าทายนิดนึง
อ่า อ่าคุณเล่นกับคุณป๊อปถากุลด้วย
ใช่
คุณหลุยด้วยคุณคิดว่าจะทำงานได้ง่ายไหมคะหรือว่าพากัน
ครับ โอ้ยกับพี่ป๊อปเนี่ยคือผมน่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องที่ห้าแล้วแต่ว่ากับของพี่หลุยเนี่ยรู้จักกันมาสักพักแล้วแต่ว่าเพิ่งได้มาทำงานร่วมกันครั้งแรก
ล่มคะ ในเมื่อคุณรู้จักคุณหลุยส์สกอตนะคะคุณก็ต้องเต้นท่าเกรงใจเขาได้
อุ้ยเกิดไม่ทันอ่ะอุ้ยอุ้ยแรง
เกรงใจเขาต้องมีท่าเต้นหนึ่งสองสามไม่เอานะ
เองเราต้องเออ
เออ เออเออ
ฉันจะฟ้องพี่ไก่
ยูโด อ่ะ
เออะเราจะเข้ามาตรงนี้ตลอดเลยนะ
วันนี้ค่ะโทษฐานที่รักเธอคุณรับบทเป็นใครคะ
ผู้กองอนา
วินครับ เป็นตำรวจอีกแล้ว character ก็แบบเป็นตำรวจดี เป็นตำรวจที่มุ่งมั่น เถนตรงครับผม
วันนี้นะครับเป็นการ fitting ก็ได้มาเจอเพื่อนๆนักแสดงที่ได้แบบว่าเจอกันวันแรกเป็นยังไงบ้าง
ไม่เคยร่วมงานกับน้องนาย ไม่เคยร่วมงานกับพี่หลุย แล้วก็มีเพื่อนเก่าๆอย่างเงี้ยแบบเอ่อเจอยูโด เจอปาล์มเจอพี่เฟิร์ส แล้วก็เจอน้องน้องเคสมาเจอกันใหม่
คนกันเองทั้งนั้นในเมื่อคุณมาเจอคุณหลุยคุณต้องเต้นท่าเกรงใจได้สิได้หรือเปล่า
ผมหน่อยได้ได้
อ่ะอ่ะหนึ่งสองสามไม่เอานะ
อ๋อ
เออวันนี้ขอบคุณคุณปอมนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
บางกอกก็สิบกระซิบ